สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์กาอยู่ที่สวนหนองเคยเนาะ เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์ถามว่าหลังจากที่ไปฝึกอบรมมาแล้วเป็นจังไดเนาะ อยากให้ถ่ายสวนให้เบิ่ง <laughs> หลังจากที่ไปอบรมมาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงจังไดแหน่ นี่ก็เลยพากันมาสวนในมื้อนี้ ที่จริงน้องเคยเพิ่นก็มาทุกมื้ออยู่แล้วพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็ได้ซื้อปลามาปล่อยพร้อมในไส้บอนตอหมักม่วงค่ะ
ยังอยู่
ฮะ
โอ้ยังอันเดียว
ยังอันเดียวบ่หรือตายเบิด
อันนั้นน้ำมันเขายังอันนึง
เป็นยังมาจากใต้
เพิ่นทอดอันนั้นไว้น้ำเขา
น้ำเขาแล้วก็เลยตาย
ยามปนมันดูดขึ้นเอง
ฮะ
ถ้ามันซี่มันยังยังมีไอ้น้ำในถุง
อืม
ยามพลบ่คือยามแล้งถ้าตอนยามแล้ง
อันนี้
ซ้ำมาเล็กก็มาเมิดพี่น้องมันนี่สวัสดี เอฟ ซี เนี่ย
สบายดี
สวัสดี
สบายดี
สวัสดีนะโดย
สบายดี
อันนี้ได้ซะ
อืม อันนี้เด้สวัสดี
สบายดีไหมลูกสบายดีก่อน
สวัสดี
สบายดีลูก
สวัสดี
สบายดีพี่น้องก่อนเกิบว่ะ
ฮะว้าย
ว้าว
ผู้นี้ใหญ่กว่าหมู่
ปล่อยปลากัน
ซื้อปลามาปล่อย
อ่ะยืนยืนอย่าไปลงน้ำได้
วิธีปล่อยที่ถูกต้องเนาะเอาน้ำเขาหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้องให้ปลาปรับโตติ
โดยบริษัทเกิบบ่โดย
ปัดเท้าปล่อยผุนโยนลงเลย
แช่ไว้นะ มันถึงแช่แช่ไว้แช่แช่น้ำมาสิบห้านาทีถุงนี่
อืม
ให้มันปรับอากาศบ่หรือเป็นอะไร
เออปรับอุณหภูมิ
ปรับ ปรับปรับน้ำนี่แหละ
ปรับสภาพ
ปรับอุณหภูมิอันนี้หาน้ำเป็นเขาให้มันวิ่งผมบอก
ก็มีป้ายังก็มีป้า
ระวังปิ้งเด้อ
มีป้าเกล็ดแหลบหันสามธง
นี่ว่า
ปลาข้าวมันสามแล้วก็เหลือหันกับป้าปลาปากเนาะสิบเอ็ดถุง
มันบ่กินกันบ่เลยปลานี่
รวมกันสิบเอ็ดถุงบ่
กินเนาะผมคิด
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดจอยปะปะ
เฮ็ดมันสิตายมันสิตาย
ปะลงจอยเลยดิอ่ะเอาบ่เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้อุ้ยบ่ลงน้ำได้มันเปื้อนเฮ้ยเฮ้ยยาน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 
พี่คนนี้ก็อยากลงเลย
บ่ลงได้ยานเด้
ลงไปเฮ็ดช้าง
ยานได้ยานได้
พ้นบ่ตกสองสามมื้อเลยพี่น้องอีพี่เฮ็ดปวกสิออกอีกบ่จังเนาะ
ลงบ่ได้ลงบ่ได้ให้ปวกออกอยู่ได้เขา
นี่ อันนี้ก็คือสวนแม่น้องนิวในตอนนี้เบิ่งเด้อมันกำลังขึ้นงามเลยกกกล้วยหันยังเป็นเบี้ยอยู่
สีมันสิได้สี
นี่น้องเคยกำลังสิเอา อี เอ็ม บ่ตัวนี้ เอา อี เอ็ม ไปสีดพี่น้อง
นี่จะไปซีสุดบ่ได้แล้วคำมาซ้ำคำ
ฮะ
จะซีคำมาตอนค่ำมาตอนเช้า
จุลินทรีย์ตอนเช้าตอนค่ำอ่ะแต่ว่าอากาศบ่ร้อนปานใดมื้อนี้บ่ละจุเช้าเล็กน้อยไปนี่แต่มันตกอันนี้ก็จุลินทรีย์เนาะเอามาผีสามตุกยังบ่ได้ทันได้สีดพี่น้องว่าสิเอามาฉีดเขาอันนั้นพอนิวเกียมสิไปฉีดที่เห็นธงขาวๆคือแมงนิวห่อมักซิดาพี่น้องเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งเนาะมื้อนี้แมงนิวก็สิไปถ่ายแทนเนาะเพอเออที่เพิ่นกินยาเพิ่นเมายานอนพอดีนอนเฝ้าหลานน้องเนยหลับเฝ้าเด็กๆน้ำผอมเนาะยันหลักลงน้องจ้อยจ้อยนี่มักซิดาแมงนิวหันซื้อมาแต่แปดเอ้ยแต่สิบกกเนาะแต่ว่าแบ่งปลูกอยู่บ้านหันซองกกพี่น้องแล้วก็อยู่พี่แปด
แต่กันได้อยู่บ้าน
แบกัดบ่แบเขาตลอดเนาะสวนอยู่บ้านจักมันเป็นจังไดพี่น้องนี่แมงนิวหันบ่ได้ซื้อธงอันนั้นเนาะใส่แต่ธงธรรมดานี่ห่อพี่น้องกันแมงไหม้ซื่อๆเนาะกับหัวสิได้พ้นเนาะแต่ว่านี่ตัวนี้ใหญ่แห้งแล้วพี่น้องอันนี้หมากที่สองที่สามแล้วเนาะแต่ก็ดกดกหลายคนก็แนะนำเนาะแมงนิวเห็นในกลุ่มแบบคนหักฝรั่งเนาะพี่น้องคนหักหมากฝรั่งเนาะที่เพิ่นเอาลงเนาะก็คือแบบถ้าว่าอยากให้ต้นมันเป็นผมก็คือแบบตัดแต่งกิ่งอิหยังแบบนี้ออกเนาะแต่ว่าแมงนิวหันเห็นมันดอกแล้วแมงนิวเสียดายพี่น้องนี่อันนี้แมงนิวอันอันนี้แล้วนะถ่ายมันใหญ่ก่อนนี่ก่อนเนาะแล้วก็แมงนิวก็จังสิมาห่อพี่น้องแมงนิวเสียดายเนาะก็เลยบ่ตัดเอาไว้ให้แบบได้กินหมากแถวหลุมนี่ก่อนเนาะคันสิตัดก็ได้ตัวนี้ก็ใหญ่แล้วนี่แมงนิวมาห่อมือก่อนนี่เนาะแต่ว่าบ่ได้ใส่ถุงอันนั้นพี่น้องนี่หมากดกดกเนาะแต่ว่าอันนี้ขนาดว่าหล่นน้ำนั่นนี่พี่น้องนี่ตัวนี้แมงนิวก็เกี่ยมสิห่อแล้วเนาะแต่ว่าตั๊กแตนนี่พี่น้องตั๊กแตนเห็ดแล้วมันหล่นเนาะ
บ่สิสบายได้คนมันมีแบบ
มันแดด นี่บากดกๆเนาะผู้อยู่นี่ก็ซองหน่วยแมงนิว
มังเมาต้นเดียวก็ยัง
มาเลยเออแมงนิวห่อเลยอันนั้นต้นมังเมาแล้วก็
นั่นคือเก็บ
นี่ตัวนี้เป็นหมากที่แมงนิวห่อก่อนหมู่พี่น้องหน่วยบักใหญ่เลยเนาะประมาณสามเหรียญสิบแล้วทงงูบักใหญ่ไป
ไปแล้วบ่
เออไปอ่าอันสีดยังอันนี้ไปสีดหมากเพชรเนาะอันนี้เป็นต้นอันอิหยังก็เฮ้ย
ต้นมอน
ต้นม่อนเนาะข้อกาดน้ำเพิ่นมาปลูกพี่น้องเพิ่นก็ตัดให้กาดมีแต่เอามาเน็บไปซื้อกระแตกเลยเนาะลายกกเติบอยู่ทางบุญกับแม่เนาะพุ่นไปโอ้หัวสิไข่เป็นก้อนใหญ่เลยเด้เฮ้ยยังบ่ได้เอาขยายออกอยู่นี่มันอยู่สิขยายแต่หัวสิไข่เนาะพี่น้องนี่ให้มันเต็มหมดเลยแถวนี้
ง่าย เอาไผจูดโลดมาจังไงวะ
ไป
ก็มันคืองามอีกแล้ว
ไอซี่อันนี้เราก็จูดคือกันอันนี้มัน
บ่สิเฮ็ดไผ งามอยู่มาลูกงามเลย
ขนาดโลกหญ้าบ่ได้เนาะมันงามอยู่พี่น้องต้นมันหั่นแต่ว่าพังเบิ่งหัวมันเนาะ
มาขึ้นมาสวน
สิได้ส่ำใด
มาขึ้น
โพดนั้นบางนิ้วเกี่ยมไว้สำหรับสิปลูกหมากเพชรอีกเนาะ
นี่เด้มันขึ้นนี่ตายมัน
บริเวณสวนมันมันก็สิรกแน่พี่น้องเพราะว่าหญ้าก็รกแต่ช่วงนั้นเนาะมันยังน้อยแล้วก็เดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วเฮาก็ปะนำแน่
มันต้นนะตัวนี้นะ
แล้วก็แต่ละมื้อป้าเพิ่นก็สิมาเกี่ยว
นี่มันมันต้นนะมันปลูกมันต้นนี่
แม่นบ่เออใบมันก็ต่างกันเนาะป้าเพิ่นก็สิมาเกี่ยวหญ้าในสวนมันเฮานี่แหละพี่น้องไปให้งัวกิน
แล้วเพื่อมันตายแล้วมันเถาไปแล้ว
โอ้ย
ต้องปลูกแต่ก่อนผม รีบ ขุดคลองมาเลย
หอดแล้วเนาะโพนหมากเพชรโพนที่หนึ่งพี่น้องหลายคนก็ว่าน้ำยาน้ำมักที่เฮาเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องคันแบบใส่เกินขนาดมันก็สิเฮ็ดให้ต้นมะเขือเฮาไหม้
น้ำพุนขี้ขี้ไก่มาใส่กับมัน
เอาพุ่นขี้ไก่
แป้งข้างในให้เป็นบางข้างใน
โอ้จะว่าเก็บได้หรือเปล่าเมื่อก่อนแมงนิ้วก็มาเก็บแล้วพี่น้องนี่
นั่นคือตึงใช่
มะเขือเนาะนี่กำลังงามเลยพี่น้อง
คือตึง
คุณน้องนิ้วเพิ่นสีดเนาะแต่นี่ทางหนึ่งนี่สีได้เบิดบ่อันนี้ใส่ อีเอ็มเนาะ
แล้วแต่ นี่เอา
นี่พี่น้อง
นี่สองทางมัน
ขนาดแบบเฮาบ่ได้สีด
มาสองอัน
ตลอดเนาะดอกคันดกดกพี่น้อง
ปลูกหลายๆเลย
เฮาก็มาสีดซองเถื่อเลยเนาะปกติเพิ่นว่าต้องสีดอาทิตย์ละซองเถื่อเนาะอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งเถื่อแต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาได้มาสีดพอพิลึกเนาะพี่น้องก็เลยว่าเฮาก็ได้สีดแต่ซองเถื่อแต่ว่ารู้สึกว่าดอกมันดกกว่าแต่ก่อนเนาะ
นี่สีใส่ใบนี่
หึ
สีให้แมงไม้โป๊ดหมดแม่มัน
หน่วยมันแม่นบ่แต่ว่ามันสิบ่ไหม้บ่ล่ะเฮาสีดตอนแดดนี่
บินนี้ไปกินเออบ่แม่นเอาใส่พ่น เป็นหยัง
เป็นหยังวะอ่าเนาะพี่น้อง
มันแม่นมันปบมันในตรงแดง
แม่นบ่
ไหมเป็นไงอ่ะ
รู้สึกว่าเวลาเราสีดแล้วดอกมันสิดกกว่าแต่ก่อนเนาะนี่ผลนะพี่น้องความงามของหมากเพชรแมงนิ้วหันคือจะเก็บ <laughs> เก็บไปเมื่อก่อนนี่มันบ่พอกันเนาะบ่พอขายนี่หมากตึงตึงงามงามเนาะแก่แล้วเด้นี่ก็ได้เก็บได้อยู่นี่นี่แต่ก่อนเนาะปลูกแต่ละเทื่อมันก็สิแบบว่าคือมันเป็นเป็นหมากว่าสิเนาะพี่น้องมืดแล้วก็มืดเลยจนเฮาเก็บมืดหมากพี่น้องแล้วก็จังค่อยมีดอกแบบนี้ซ้อนขึ้นมาแต่ว่าอันนี้ก็คือเก็บหมากใหญ่มืดแล้วก็มีหมากน้อยแล้วก็มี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 หมากกำลังจูมมีมีดอกแบบนี้เนาะขึ้นมาตลอดเลยพี่น้องนี่แบบมันซ้อนกันก็เลยแบบเก็บสุดนี้ก็ได้เก็บสุดนั้นต่อต่อต่อกันไปหั้นนะเออแก่เลยเด้นี่เก็บได้อยู่นี่
ตัวนี้มันจะเป็นหยังครับ
โพ่นนี่ก็กำลังเริ่มงามตะกี้ก็บ่ได้งามปานใดพวกพี่น้องความงามเนาะหน่วยบักใหญ่บักใหญ่นี่แต่ว่ายังแก่บ่ทันได้เต็มที่ปานใดมันแก่บ่ทันได้เต็มที่แบบนี้มันนี่ก็บ่อยากเก็บเนาะเพราะว่าเก็บไปมันบ่ได้น้ำหนักน้ำหนักบ่ค่อยดีเนาะขายกะ
เอาแล้วมันเอาขี้ไก่มาใส่
นี่
อนามัย
สูงเพียงหัวเลย คุณ เออแก่แล้วนี่คันจะเก็บก็เก็บได้มื้อนี้นะได้อยู่ดอกประมาณ สามสี่ โลเนาะเพราะว่าเลือกเอาเก็บแต่ตัวมันแก่ ตัวนี้เป็นโพนหน่อยเนาะพี่น้อง หาคั่วหญ้าออกเนาะลกแล้วก็ขึ้นมาใหม่เลย อ่าเดี๋ยวจัง ให้พ่อนิวเพิ่นสีดถ่ายอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวแมงนิวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมักถั่วดินเนาะกับมันเผาแมงนิวปลูกไว้ จักสิเกิดหรือยังเนาะยังบ่ทันได้ไปจอบเบิ่ง เบิ่งนะ แม่มันงามสะอ่อนพี่น้องสะอ่อนบักเฟซตัวเอง นี่ มันเผาเนาะแมงนิวเอามาปลูกไว้พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้กินบ่หรือแนวใดเนาะถ้าพังเบิ่งนี่แต่ว่าเกิดเลยเด้นี่พี่น้อง นิวปลูกใส่คู่ตัวที่แบบ แปะกับแดนเพิ่นเนาะตัวที่เราบ่ได้ปลูกอิหยังใส่นี่แต่ว่าพวกนี้ก็มาปลูกถั่วดินใส่อยู่ หม้องนี้เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันเกิดหรือบ่พี่น้อง มีแต่กกมันเผาแม่น้องนิวเนาะ สามเดือนตามที่ เบิ่งในคลิปเนาะเพิ่นว่าสามเดือน สามเดือนก็จั่งสิมากลเบิ่งว่ามันสิเป็นหัวบ่ นี่มีแต่มันเผาเลยพี่น้อง แมงนิวซื้อมาอยู่แสนหนึ่งเนาะหาถุงเพิ่นขายถุงละสามพัน โอ้นี่เด้หมักถั่วดินหมักถั่วดินนี่ซื้อมาสองโลปลูกหลายเติบอยู่พี่น้อง แต่ว่าส่วนหลายมันสิเกิดอยู่คันน้องพุ่นเนาะเพราะว่า ปลูกหั้นนะมื้อปลูกแมงนิวหั้นบ่ได้เอาน้ำมันใส่เนาะเพิ่นว่าปกติต้องใส่น้ำมันกับไฟ เพื่อสิเฮ็ดให้แบบ มดบ่มาจึกิน ต้นถั่วดินเราเนาะ ในถั่วดินเราที่เราปลูกนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ใส่เนาะ ย้านแม่นมดมากินแล้วก็มันสิเหลือแต่บ่หลาย เหลืออยู่แต่บ่หลายเนาะ แมงนิวว่าตกแล้งพังเบิ่งเนาะว่าสิปลูกคักไถดีๆแล้วก็ปลูกใหม่เนาะ อ่าอันนี้ถือว่าก็ปลูกทดลองเบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิได้จักในเนาะ อันนี้โพนมะเขือตัวใหญ่ตัวที่แม่นิวมาเก็บขายตลอดพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้หันคือมันแดดแห้งเนาะต้นมันก็อยากออกเป็นสีเหลืองๆนะพี่น้อง แล้วก็ต้นมะเขืออันนี้แมงนิวหัน ได้มาเก็บไปแล้วมื้อประมาณสองมื้อก่อนพี่น้องก็เลยเบิ่งคืออยากบางๆเนาะ นี่แต่ว่าต้นมื้อนี้ก็เก็บได้อยู่เนาะแต่ว่าสิบ่หลายปานใดแมงนิวก็เลยว่าสิบ่เก็บเนาะ อ่านี่อันนี้ก็เป็น
ขาวเนาะนี่
มันมันมันแดดมันแก่ติบ่
มันแก่มันอยากร่อนมันสิปรุงยอดไม้บัด
นี่ ตัวนี้พี่น้องเบิ่งดอกเนาะความดก
นี่มันเริ่มปรุงยอดไม้
ความดกของดอกมะเขือเฮาพี่น้องพุ่น นี่ ดกดกเนาะดอกหั้นนะ แล้วก็จักหน่อยก็สิมีหมากน้อยซ้อนขึ้นมาเนาะพี่น้องพุ่น แต่ก่อนหั้นมันก็บ่ได้แบบสิเป็นดอกแบบนี้คือแม่มีว่าแหละเนาะ แต่ว่าพอสีดอันนี้รู้สึกว่าดอกมันแบบสิป่งป่งตลอด ป่งดุกว่าแต่ก่อนเนาะ นี่เกือบว่าคูงาเลย นี่เนาะสิมีหมากน้อยซ้อนมาแต่ละอันแต่ละอัน นี่พวกนี้ก็สีดไปทางพุ่นเนาะส่วนหลายเป็นสีดสีดเงาเนาะบ่ได้สีดใบ
เงาแล้วคันโหดมันก็เปลืองนะ
คันหดแล้วมันเปลืองเนาะสีดเอาแล้วก็สำหรับต้นไม้ต่างๆเนาะพี่น้องนี่ต้นมะม่วงเบาที่ซื้อมาแต่บ้านพี่นิวเนาะของนิวก็เอามาปลูกเรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วก็ติดแล้วเนาะจนแตกยอดใหม่ออกมาแล้วนี่ <laughs> เมื่อก่อนนี่พากันมาใส่ฝุ่นอยู่พี่น้องแต่ว่าหญ้ายังบ่ทันลกออกเนาะนี่ลกแต่บองที่เฮาสิใส่ฝุ่นเนาะแล้วก็ปลูกเป็นแถวยาวไปพุ่นพี่น้องแล้วก็ต้นไม้ที่เอื้อยทิพย์มาซื้อมานำหลังเนาะจะมีต้นหมากหมี่ต้นอิหยังหลายๆอย่างเลยพี่น้องก็ปลูกเนาะเป็นแถวเป็นแนวเรียงกันไปพุ่นมีต้นนั้นแล้วก็ยามมาทางนี้พี่น้องก็มีต้นแมงนิวก็บ่จื่อเนาะว่ามีต้นอิหยังแหน่แต่ว่าได้เอาลงปลูกเบิดแล้วพี่น้องแล้วก็แบ่งบางส่วนปลูกอยู่บ้านนำแหน่เนาะตัวใดที่แบบว่าปลูกกินส้มคือต้นมะนาวโหเนาะเราก็ปลูกอยู่บ้านเนาะอันนั้นต้นหมากหมากละมุดบ่รู้หมากหยังแมงนิวบ่จื่อพี่น้องเนาะหลายอย่างอยู่พี่น้องได้ลงปลูกเบิดแล้วเนาะแล้วก็ต้นซีดาอิฐแม่นปลูกอยู่พู้นเนาะทั้งต้นขี้มิ้นแมงนิวพู้นสภาพสวนตอนนี้พี่น้องแมงนิวว่าตกแล้งสิซื้อเครื่องตัดหญ้าเนาะเพราะว่าถอนมันก็บ่ไหวเลยพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะเห็นหลายๆคลิปแนะนำมาว่าหญ้านี่บ่จำเป็นต้องแบบถอนออกเพราะว่าเราใช้จักรตัดหญ้าตัดติดินมันสิรักษาความชุ่มหญ้ามันช่วยรักษาความชุ่มให้ดินเนาะเลยคิดว่าสิซื้อจักรตัดหญ้าตัดเอาดีกว่าเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นต้นลำไยพี่น้องนี่เนาะปลูกติดแหละหาต้นสิอันนี้ต้นมะขามต้นมะขามก็แตกยอดออกมาใหม่เลยพี่น้องแต่ว่าแมงแมงตั๊กแตนเนาะส่วนหลายแมงตั๊กแตนเฮ็ดเนาะต้นมะม่วงเบาเฮานี่งามหมดเลยพี่น้องยามพ้นเนาะปลูกอิหยังก็งามนี่อันนี้ก็ต้นมังกรเนาะกำลังแตกยอดอ่อนขึ้นมาแต่ว่าแมงนิว <laughs> ยังบ่ทันได้เฮ็ดอันหางให้เพิ่นเนาะเดี๋ยวทาไว้แตกหลายๆก่อนคราวนี้จั่งเฮ็ดก็ได้อ่านี่ก็ต้นหมากมีแล้วก็พี่น้องพี่น้องยังปลูกยับมาทางนี้เนาะเพราะว่าพื้นที่นี่แถวนี้มันเบิดแล้วเนาะหม้องปลูกก็เลยว่าได้ปลูกแบบยับมาทางโซนมันแล้วก็แมงนิวก็มีแผนว่าสิแบบสิค่อยขยับขยายออกมาทางพี้เนาะเพราะว่าทางเบื้องทางแจ้พู้นน่ะพี่น้องมันยังเป็นป่าอยู่ ก็เลยว่ายังบ่ทันได้ปลูกใส่เนาะนี่หากก็เริ่มเอาต้นไม้มาลงสำหรับอันนี้แมนเบี้ยมะเขือแมงนิวพี่น้องแมงนิวปลูกไม้เนาะเกี่ยมสิอันนั้นเนาะกาไม้เกี่ยมสิปลูกพี่น้องแต่ว่าแบบมันก็ตายหลายนะพี่น้องตะกี้เนาะเต็มหมดเลยเป็นแผนอันนี้แล้วแบบฝนก็ตกหลายเนาะอันนี้ลกหญ้าบ่ได้เนาะพี่น้องคันลกแล้วก็หากบักเพชรแมงนิวก็ออกนำแมงนิวก็เลยปะไว้แบบนี้เนาะเพราะว่าแมงนิวเคยมาลกแล้วทีนึงคือดึงขึ้นแล้วก็คือหากหญ้าก็ออกนำแล้วก็หากบักเพชรก็ขึ้นนำก็เลยเฮ็ดให้ตายแมงนิวก็เลยปะไว้จังซี่เนาะสร้างมันพี่น้องให้ใหญ่ไปพร้อมกันกับเบี้ยบักเพชรนี่เลยเนาะนี่อันนี้ก็คือแมนหมดเนาะแล้วก็เกี่ยมโพนไว้หลายโพนเลยพี่น้องสำหรับสิปลูกเนาะพุ่นแมนหมดเลยถ้าใหญ่หมดเด็กก็คือจะได้หลายโพนอยู่เนาะอันนั้นเป็นตัวที่ปลูกก่อนแมงนิวมันใหญ่นะแมงนิวก็เก็บไปปลูกน้ำแหน่แหละพี่น้องแต่ว่ามันยังบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่เนาะตัวนี้หากมันยังบ่ทันแข็งแรงเอาไปปลูกก็อย่ามันตายพี่น้องก็เลยแบบยังบ่ทันได้เอาไปแล้วก็ตัวนี้ก็เกี่ยมสิเจือนโพนตัวนี้ปลูกน้ำเนาะหั่นเลยเนาะพี่น้อง <laughs> สภาพสวนเนาะกะแมงนิวกับของนิวหันส่วนหลายหันกะแบบอยู่บ้านเลี้ยงงัวเนาะเลี้ยงงัวสองมื้อสามมื้อหรือบอกก็สองมื้อแล้วก็เลี้ยงตอนเช้าตอนแลงมาแบบนี้เนาะเพราะว่างัวก็ต้องเลี้ยงพี่น้องสวนคันเฮาสิแบบสิทาแต่หาแต่เวลาว่างแล้วจังมาสวนก็คือมันบ่มีเลยเนาะเพราะว่างัวต้องได้เลี้ยงทุกมื้อแล้วก็เลี้ยงงัวแล้วแล้วก็จังได้ออกมาบางมื้อก็ไปให้น้องชายเบิ่งอยู่สวนอยู่เรือนแล้วก็พากันมาเนาะแบบว่าเลี้ยงสามมื้อสี่มื้อแล้วก็มาสวนสามมื้อสี่มื้อแล้วก็มาสวนแบบนี้เนาะ
ว่าสิไข่เลย
กะสิพากันไปเก็บหมักอึพี่น้องเมื่อกี้แมงนิ้วไปเอามาแล้วเนาะแต่ว่ายังมีอีกหมากหนึ่งมันอยู่สูงแมงนิ้วเอาไปได้
มัก
อันนี้ก็บริเวณคันนองในปัจจุบันพี่น้อง
อันนี้
เมื่อวานนี้เนาะมาใส่ฝุ่น
อันนี้หัวชีไข่อันนี้ก็หัวชีไข่
แหละ หัวสีไก่กำลังงามกอขาพี่น้องคุณอันนี้ก็ไผ่ซื้อมาปลูกใหม่เนาะก็ขางามเลยพี่น้องไปไปลูกมันแดดปะโดยบริษัทเกิดปะโดยสุดซ้ายเลยมีแผนว่าสิปลูกให้มันห่อเปิดคันนองพุ่นนะพี่น้องอันนี้มันยังอยากห่างอยู่เนาะเพราะว่าหัวสีไข่กับพวกขาของเฮาก็ขาของเฮานี่มันยังบ่ทันลายพี่น้องก็เลยต้องได้ค่อยๆขยายไปเนาะขยายบัดเดียวเลยมันก็บ่มีก็เพียงพอนี่ตอนนี้ก็สิไปพูนพี่น้องบอลทางสิไปเก็บมาอื้อเมื่อกี้นี้มันนิ้วไปก็ได้มาประมาณหกเจ็ดหน่วยเลยเนาะแล้วก็แบกมาจนบ่แห้งพี่น้องไปผู้เดียวมันนิ้วก็เลยบ่ได้เอากล่องไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนำเนาะอันนี้ก็เป็นหมักถั่วพี่น้องกำลังเป็นดอกเนาะอยู่หันก็มีเนาะกกหนึ่งสูงๆเลยกำลังเป็นดอกนี่ของนิ้วมาเสียหญ้าเมื่อวานนี้ตอนค่ำ นี่ หมักเออโอ้ยหมักโมมันมืดซ้ำเลยลูกไปไปพี่ไป ไป มาแล้วมันมันมาแกกินมาพี่ทั้งพี่ไปทั้งพี่ไปทั้งแม่นะ นี่ หมักก็เด็กกำลังดอกพี่น้องอีบุดนก็สิได้กินแล้วเนาะ นี่ ดอก หมักถั่วปีเนาะเขาปลูกไว้ตั้งแต่พ้นน้องบ่ทันได้ตกนะพี่น้องมันเป็นหมักถั่วปีมันก็เลยด้นเนาะ แล้วก็ แต่ก่อนก็จะมีหมักอึหมักแตงโมอย่างแถวนี้แต่ว่ามันอยู่ทั้งเก็บทั้งขายเนาะทั้งเก็บไปกินทั้งเก็บไปขายแล้วก็มันก็เลย เบิดเลยพี่น้อง อ๋อ <laughs> เห็นแล้ว <laughs> พอตรงนี้บ่เห็นหมักอึพี่น้อง กระเทิงแล้ว อันนี้ก็ไผ่ซื้อมาปลูกไม้พี่น้องถ้าก็มาใส่ฝุ่นเนาะ ใส่ฝุ่น เอาได้บ่ <laughs> มันอยู่สูงหันแหล้วเพิ่นว่าให้แมนเอ้ามันสูงเสียใหม่มาซะ อย่ามันตกเส้นหน้าผากเอง ที่จริงของมาอื้อหันมันยังกันยังพันได้แก่เต็มทีแล้วพี่น้องแต่ว่าสำนักมันเก็บได้แล้วเนาะมันก็เลยเก็บแล้วก็ยังมีอีกหลายหมากเนาะที่แบบว่ายังบ่ทันได้นั่น นี่ โคโลเคเลยูพีซีพี่น้อง
มีเครือมันขึ้นยากแล้วบัดนี้
ตัวที่เก็บเมื่อหันกระลายเลยได้อันนี้ยังบ่ใหญ่ไปได้นี่ค่ะ หน่วยสามโอ้ นาสามสิบสามสิบห้าพุ่นเนาะพี่น้อง <laughs> ขึ้นไปเก็บหมักอื้อ มิติใหม่ของการเก็บหมักอื้อเอาขึ้นไป ได้ปะ มันแก่อยู่ที่คอยแนมขึ้นไปเนาะเพราะว่ามันอยู่สูงพุ่นนะพี่น้องหุ่นหมักอื้อเนาะ
แฟนบ่ได้กินแล้ว
ฮะ
เหมือนเราตั้งคดีมานี่เนาะ
<laughs> ขึ้นไปขอแต้นเอาเฮ็ด ใช่
เนี่ยมันตั้งคดีมา
ตั้งนี่ยังอยู่เทิงยัง
ปานคุ้มเป็นอันนี้วะ
ยังหน่วยนี้เนาะแล้วก็ยังมีอีก
ทำคนโป้งไว้เนาะ
หน่วยหนึ่งอยู่นี่ <laughs> แล้วก็พูนพูนพี่น้องมาร์กตัวเชียวขึ้นขึ้นไปเอาเนาะพูนอยู่เทิงพูนนะ มีเครือขึ้นไปจะเต็มมือพี่น้องพูนยังมีลายอยู่เนาะแต่ว่า
โหยังมีต่อไปอีก
ยังพันใหญ่ เมื่อเช้านี้แถวบริเวณออมๆนี่มันเนียวเอาเลย
หมออยู่เทิงยังมีต่อไป
<laughs> แกอยู่บ่
ฮะ
แกอยู่บ่ ยิกยิก
บ่นะมันเคี้ยวกุมหลุม
โอ้ยังเคี้ยวหรือเปล่า แม่มิวมาเก็บบ้ากหลายๆเลยพี่น้องมาอึนี่รวมๆกันกับประมาณเศร้าหน่วยเลยเนาะที่บิดไป แล้วก็ยังเหลืออีกประมาณสิบกว่าหน่วยพุ่นเลยพี่น้อง
นี่เป็นดอกเลย
นี่ ตัวที่เก็บไปตัวแกไปนํแล้วก็ตัวที่มาใหม่เนาะนี่ โคโลโคโลอยู่อันนี้ยังบ่แก่ด้วยนี่ค่ะ เดี๋ยวลองยิ
แล้วนั่นมันชำนาญกันยังพอเก็บได้อันนี้มันเยอะเลย
อ่ามันเป็นน้ำลังแล้วเหยียบน้ำไว้ได้ลูก อันนี้มันกะแก่อยู่มันกะอาศัยแบบยิกเบิ่งว่าสิเนาะพี่น้องคันแบบ มันยิกปกเขาไปได้กะ แปลว่ามันแก่เนาะแต่ว่าอันนี้ยังพันได้แก่คัก
ตัวนี้แล้วทนตัวนี้เนาะ นี่ลมพัดมาไปตายยังขาด
<laughs>
คนให้ว่าจะเรื่องเงินเลย
ตีไม้เนาะพี่น้องมาอื้อปลูกว่าสิไข่มันขึ้นคางว่าสิไข่แน่มันแบบมันบนคอยหนาวไปได้เนาะแล้วก็ยังมีลายอยู่พี่ทั้งพี่
มึงมึงไผ่
โอ้ลืมบอกพี่น้องเนาะ
โอ้ได้กินเห่ากับปูนี่เงาไหม
อันนี้ วายแมงนิวนะพี่น้องนี่กำลังงามเลยเนาะ ปลูกตั้งแต่สวงเดือนหาเดือนหกเนาะเดือนหกแมงนิวปลูก น้ำได้เลยน้ำได้ งามเลยพี่น้องบ่หัวปีสมานี่สิได้กินหยอดอยู่บนเนาะแต่ว่า ใส่พุนยังบ่ทันได้แล้วเนาะกำลังแบบเสียหญ้าแล้วไปมือว่านนี่ เสียกับเสียบริเวณอ้อมๆเลยพี่น้องเพราะว่า มันลายเนาะพุ่น แมงนิวตรงทามีเครื่องตัดหญ้าก่อนเนาะจังสิได้ นี่วายฮะ
ทำกันแล้วกับมัน
เห็นบ่ยังบ่ได้ดอน นี่วายฮะพี่น้อง ปลูกประมาณจักเดือนแล้วก็โอ้ยนี่มันอันนี้ขึ้นอะไรนี่คันบ่มาสวนขี้ดินทมอีกพอมือ นี่หักแมวเพราะว่าสวนนี้มันเป็นหนามไล่ลงมาเนาะแถวนี้ งามเบิดเลยเด้พี่น้อง สูงเลยเนาะ คุณโอ้ทางนี้มันสูงมันงามเนาะเฮ้ยเนาะมันงามเนาะทางนี้ วายนี่แหละแต่ว่าทั้งต้นที่ปลูกไม้ทั้งนั้นนะบ่ค่อยงามไปได้พี่น้อง
บอลจูดนะฮะ
บอจูดแล้วมันสีเป็นเนาะเป็นดีเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็เจ็ดทีเด่นนี่เห็นบ่นี่มันนี่นี่
เจ็ด
เจ็ด แล้วนี่หันก็มีแปดเก้า นี่หันก็มีคือหนึ่งหนึ่งสิบ นี่หันได้
อ๋อ
หรือว่าคอยบิดหรือบ่
นี่เออนี่มังหน่อย
นี่แล้วก็สิบเอ็ดนี่
เล่นในป่าหญ้า
นี่ปัญญาตัวได้
จะไปเห็นนั่นในป่าหญ้า
เห็นอยู่ของปุจือนี่เด้
เนี่ย
เออนี่เด้สิบเอ็ดมาร์กเลย แล้วก็พวกมีอีกอยู่สิบสอง
นี่นี่มัง นี่มังนี่
ยังสิบสองมากันบ่
ที่อยู่ในพุ่ม นี่คือสามหมากนี่ ใหญ่ดิเนี่ยป้า
อืมไงเนาะ
ใหญ่นี่มันจะกระเน่าไปจากใบตอง
ยังบ่เนา
จะยกมันขึ้นมา จะยกมันขึ้นมาเลย
แต่ว่าจะแก่แล้วได้นี่ หน่วยใหญ่เด้พี่น้องแนวใหญ่เนาะ แต่ว่ายังบ่แก่ ไป
บอลจูดฮะฮะไปเยอะภาษีความบักเอิกเนาะอึกหน่อย
เก็บ
นิ้วนิ้วนิ้ว
กลับเนาะพี่น้อง
ทำมือนิ้ว
ซองหน่อยนี่เนาะ แก่หลายกะเพิ่นว่าบ่แสบเพิ่นว่าแก่พอดีสำอันนั้นพอดีแสบ
ดีแซ่บสันเนาะ
คายหลายหน่วยเติบแล้วเด้นี่ เป็นสาวเลยเนาะ
เงาอื่นนะสักคือบ่เห็นเป็นหมากวะ
เงาอื่นทำยัง บนบนเป็นคือเงานี่เงานั้นก็มีอยู่แต่ว่า เงานี้มันนิ้วเก็บเลย แล้วก็ไม่มีอีกเงาอยู่แต่ว่ามันหาก็เป็นหมากสำกระปั่นนี่
ก็ดีใหญ่ ดีใหญ่แค่นี้
ไงแต่ยังเคี้ยวปะนะ <laughs> เทียงเพศเนาะ ก็สิได้เมื่ออะไรบัดนี้ เออแต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งมัน ต้นต้นของนิ้วต้นมะม่วงกันเนาะยังเหลือต้นหนึ่งพี่น้องฮะ อันนี้หญ้าค่ะเนาะพี่น้องปะไว้สิเอาไว้เกี่ยว มุงขอกไก่เขา
ก็พูดเพชรได้แบบนี้
ทำหลายๆ มาเลาะเบิ่งมันหยอดมันที่เอามาเน็บนะพี่น้องอันนี้โพนเจือนไว้ปลูกมะเขือเนาะป้ามาปลูกโพนทั้งนี้แล้วมันจังเป็นตาสิงามแน่นี่นี่สองสามโพนเนาะพวกนี้เพิ่นเจือนไว้ถ้าแต่เบะเอาเพชรใหญ่พี่น้องไปสอกสื่อมื้อเสาร์นี่ก็บ่ได้อ๋ออันนี้มัน
แม่นยังกัดอยู่
เออแม่งตะกะเต็ดเนี่ยอันนี้ติดมาเลยนะมื้อนิ้วซื้อมาจากตลาดมาปลูกพี่น้องมันด่างเนาะติดมาเลยเออติดเซยเนาะป่ะ
ไม่เห็น
อย่าตะกะแตนกินปลูกแบบนี้หันเพิ่นว่ามันสิเป็นหัวดีกว่าเนาะกว่าเฮาเอาแบบล่ำเอาแบบเครือยาวๆมาปลูกอันนี้เป็นต้นที่เก็บมาก่อนเนาะมื้อเช้านี่มันนิ้วแบกมาปุ่นประมาณหลายหน่วยเติบอยู่ห้าหกหน่วยเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งต้นมะม่วงเนาะพี่น้องที่พองนิ้วต้อนไว้นี่ยังเหลืออันเดียว
น้ำเข้าให้หมดน้ำมันซึมขึ้นเห็นบ่
น้ำเขา มันเป็นอ้ายสุติ
อ่ามันก็ซึมมันก็บ่ได้มันก็เน่าน่ะ
อืมนี่พี่น้องแตกหยอดนอนๆเนาะแต่บัวสิหลอดบ่เนาะเพิ่นว่าทาเบิ่งแบบย่ำแหลงต้อนไม้อ่าต่อหยอดไม้เนาะนี่อันนี้มันยังยังอยู่เดี๋ยวเอาถุงยางกัวไปสิเนาะบ่ให้น้ำเขา
สบายดีตอนสองโมงแลงพี่น้องหรือว่าบ่ายสองหากะตื่นนอน <laughs> ไปฮอดสวนบ่ได้ถ่ายสวนซ้ำนอนทิพย์ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ออกมาสิกลับบ้านแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาด ตลาดนัดมื้อเช้านี้เด้พี่น้อง ทางล่างนี่แม่นตลาดนัดเนาะ มันหาสิเหลื่อมแดดมาแวะกินข้าวอยู่บ้านนาซาวทิดบาง แต่ว่าทิดบางบ่เห็นพี่น้องอ่าทาแป้งแล้วก็เป็นขันเป็นขันอยู่นี่ก็อาหารของเรากินเส้นอีกแล้วพี่น้องพาเด็กๆกินเส้นคือเก่าค่ะกลับจากสวนพี่น้องมักอื้อมักแตงบอนบอนมาเอาอยู่หันนี่มักเพชร
บ่มาต้มให้หมู
เอาเมื่อต้มให้หมูนะบอนมาหอเทือนก็มาขายไก่ต่อขายจักโต
สิบหกโตได้
แต่
เก้าแสนแปด
ขายไก่อีกแม่น้องนิวนี่เนาะพี่น้องเราเคยออกมาอยู่บ้านก็
มีเงินซื้อห้าหมู
บ่มี <laughs> บ่ได้มีรายได้ก็มีแต่เลี้ยงไก่ขายปลูกผักปลูกหญ้าขาย
บัดแล้วเฮาอ่ะก็ไปซื้อปิ้งไก่เจ้าแล้ว
เออบัดกินก็ไปซื้อปิ้งไก่น้ำเรามากินอีก
ไก่คั่วครับไก่คั่วดิบ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน อันนี้จิรอซื้อมาไว้บ่แม่ จิรอแล้วก็อันนี้ปิ้งปลาดุกมาแต่ตลาดนัด แล้วก็หน่อไม้อยู่สวนเนาะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกัน นี่เนาะ แม่น้องนิวยังไปเบิ่งน้องนิวนอน น้องเคยยังล้างมือ
กินยำ
มาเด้อกินข้าวนำกัน
กินกลางเว้นไปกินน้ำ
กินขั้นตอนเช้ากับตอนเที่ยงค่ะกินบ่ได้ครบคนพี่น้องเพราะว่าแม่ไปตลาด ตอนแลงจึงได้กินข้าวนำกันครบหน้าครบตา
ช่างบ่ได้ตื่น
ตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเตรียมสิไปอาบน้ำ เบิ่งสภาพ <laughs> กาสำหรับคลิปนี้ที่กาสิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี